ซดน้ำปลาร้าเลยพี่น้อง
ปาดโธ่ สาวออม ใส่คำใหญ่แท้ บ่าวแม็กใส่เบิ่งนำกันนะ โอ้โห สุดยอด
ผักก็สดสดพี่น้อง เผ็ดก็เผ็ด
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปาย สู่คู่สู่คนครับผม
มาแล้วจ้า มาแล้วเจ้า อาหารรสเด็ดวันนี้เจ้า มาพี่น้อง
โอ้ย สาวออมจัดให้อีกแล้วพี่น้องวันนี้ โอ้ย
เมนูหยังน้อนี่
สมปากพี่น้องเอ้ย ตำกุ้งสด ตำบักหุ่งแกล้มกุ้งสดพี่น้อง
ผักสดๆ เจ้า มานี่จากสวนเลยเจ้าวันนี้ อุ้ย มึงดู
มาใส่กับบรรยากาศยามแลงพี่น้อง ลมฮ้อยๆ เย็นๆ นั่งกินข้าวแซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง
เจ้า มาพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
บ่รีรอ โอ้ ฝูงบินต่ำ
ฝูงบินต่ำเข้ามา มา มาครับผม
ผักบุ้งหม้อๆ สดๆ เลยพี่น้อง
ผักกับผักแกล้มเฮา มีฮอดเส้นข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เอา
มา ขออนุญาตใช้มือเนาะ คลิปนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
แซ่บหลาย อยู่เกาหลีบ่มีหยังแซ่บเท่าส้มตำพี่น้อง
เบิ่งกุ้งเขาเลยพี่น้องเอ้ย เด้งๆ ครับผม กุ้ง
ไงจ๊ะ
แซ่บ
พ่อบ้านชอบค่ะ
มายุบส้มตำกันพี่น้อง
มันหยอมเส้นป๊าด เส้นหม้อขนาดพี่น้อง ยืดๆ ยาวๆ พี่น้อง นุ่มๆ
โอ้ ช่วงเลย
เจ้า
โอ้ ขึ้นดีขนาดพริก สีแม่เนาะ
กุ้งเขาเจ้าขาวๆ เลยเจ้า
เอาเลย ทางไก่ ทางไก่พี่น้อง
ป๊าด พี่น้องเอ้ย มีหยังสู้ละเมนูนี้เหมาะขนาดเจ้า
กุ้งเด้งตึ้มตึ้มตึ้มเลยพี่น้อง เด้งดีฮะ
สายส้มตำนี่สุดยอด เด็ดผักบุ้งเจ้า เหมาะขนาด
โอ้
มาเจอกันบรรยากาศยามแลงเนาะวันนี้ ตอนเช้าฝนตกทั้งวันเลยเจ้า บ่ายๆ มานี่ก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ตกแล้วก็ฮ้อนเนาะ เกาหลี
สามฤดูในมื้อเดียว
แม่นเจ้า
มื้อเช้าฝนตก เที่ยงมาแดด
แลงมาก็จะตกฝนเนาะเจ้า เมาก่อน
ครับ
สุดยอดเลย สม หายากพี่น้อง หมูเส้นเนาะ ป๊าด ห่อผักพี่น้อง ค่ะ
นะมาโทสาวอม ผักแท้
ห่อผักบ่ปอต้องน้ำปลาร้าเจ้านัวๆป๊าด
เอาแม่ขอกุ้งสองตัวเลย
กุ้งสองตัว สดน้ำปลาร้าเลยพี่น้อง
โอ้ปลาโทสาวอมใส่คำใหญ่แท้ เอาแม็กใส่เบิ้งน้ำกันนะ อื้อหือ สุดยอด
ผักก็สดสดพี่น้อง เผ็ดกับเผ็ด หยุดบ่ได้เลยเจ้า
นัวฮะเออปลาร้าเนี่ย อันปลาร้าดราม่าบ่สาวอม
บ่แม่นเจ้า
บ่เป็นปลาร้าดราม่าเนาะ
อันเอากินของทั่วๆไปเนาะ นี่แหละ อันไหนแซ่บเฮากินอันนั้นเจ้า ผู้ใดมักอันใดก็ซื้อกินเอาเนาะ
บอกคนนี้สาวอมเพื่อน พี่น้องเพิ่นจะกินน้ำ
ฝาแดงพี่น้อง ฝาแดง25 บาทเมืองไทย 3,500 วอนเกาหลี
นี่ใบใบปะ
เจ้า เหมาะพี่น้อง ดู เอาเส้นก็บ่แม็ก
เออครับ
คนนะ น้องเอ้ย
ชัวร์
มันต้องมีเส้นข้าวปุ้นแกมเจ้าเหมาะเจ๊
มา โอ้ มึงเนี่ย มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยนะ
ป๊าดเข้ากับบรรยากาศเหมาะ น้ำส้มเนี่ย ใส่ถั่วฝักยาวใส่กุ้งสดเหมาะขนาดเจ้า เป็นไง สะใจนะคนมากินกุ้งสดมาแม็กมากินกุ้งสด
อ๋อสะใจ เด้งดีขนาด
สองมาแจ่โซดาเนาะพี่น้องเอ้ย ล่างแจ่โซดาเจ้าแจ่น้ำแข็ง
อืม
<laughs> บะฮุงกรอบด้วยนะเจ้า
อืม
อยู่เกาหลีได้กินส้มตำนะสุดยอดพี่น้องเอ้ย
แพง
มามามา
โอ้นัวนัวนัว
ลงมาพริกไหม หลวงพ่อเพชร
ถึงขนาดเลย โอ้ น่ะ
กุ้งสดเขา
แก้มใส่กุ้งสดมั้งนะ
โอ้ย ปลาเพชรขึ้นตาเด้อตอนนี้ เด็ดเด็ดเด็ด สุดยอด
น้ำปลาร้านัวอีหลี เป็นน้ำข้นต่ำบ่เป็นน้ำปลาร้าวะ
ทั้งสองอย่างนั่นล่ะ
โอ้
เนาะ น้ำปลาร้าอยู่ตังบ่าวแม็กใช่ สดน้ำกันนะ
บ่าวแม็กว่าเป็นน้ำข้นต่ำนะ
เป็นน้ำชูรส <laughs> อูมามิเนาะพี่น้อง ผักกาดนี่กลิ่นแบบ เหมือนผักกาด อะไรอะผักกาดกินแกล้มลาบอะ เนาะ จะอร่อย
ผักกาดหินบ่
ผักกาดหินแต่จะกิน บางคนก็ไม่ชอบกินเพราะมันจะออกเป็นมีขนๆหน่อยๆนะพี่น้องผักกาดเกาหลี มันก็อร่อย ผักบุ้งไหม มันขึ้นดีฝนตก
โอ้
พี่น้องเอ้ย
เผ็ด
กุ้ง ยุง
ทั้งลมมัน
เนาะ วันหนึ่งห้าฤดูพี่น้อง ห้าหกฤดูแล้วแต่ตามใจเลยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวตกเดี๋ยวแดด
โอ้ ยอดสุดยอด
เด็ด เอาเส้นให้บ่าวแม็ก
ยำเส้นพี่น้อง นะ
มันต้องจะอีเจ้าคลุกเส้นพี่น้อง สะใจ กินให้มันหายอยากกินส้ม ขออย่าเสียงดังนะพี่น้องเอ้ย ใกล้สะพาน เย็นๆรถเยอะ อร่อย เป็นกุ้ง
เชื่อเลย
อ๋อแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวอ้อมและบ่าวแม็กนะเจ้าเนอทั้งเพจ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok เจ้า
เหรอ
อือหือ สุดยอด
เผ็ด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  เส้นเขาไหมโอ้
หยุดไม่ได้เลยพี่น้อง
ขยุดหนีน้ำตาแตก
หยุดต้องร้องหาน้ำ
อืม
อีกาหม้อขนาด
เนาะ
อร่อย แซ่บนัว
เอาก่อนซ้ำนี่ก่อนพี่น้องมื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องที่เขา มารับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเป็น ยังบุญหลายๆพี่น้องเลยขอบคุณหลายๆที่คอยมาสนับสนุนกันเบิ่งกัน
เจ้า ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันเนาะทุกคนเจ้า
ครับผม
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ
ครับผมมื้อใหม่หาของแซ่บๆมานั่งกินนำกันใหม่ครับผม
เจ้า
สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
ค่ะ